พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ
ภาพที่เห็นเบื้องต้นนี้ เป็นกิจของสงฆ์สาวกของพุทธองค์พึงปฏิบัติเหมือนกันทุกวัด แต่ที่นี่วัดประสิทธิเวช ตั้งอยู่หมู่ที่10 ตำบลบางปรากฏ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ชาวบ้านมักเรียกกันติดปากว่าวัดเก่า หรือวัดบางปรากฏตามชื่อของหมู่บ้าน วัดนี้ เริ่มสร้างครั้งแรกเมื่อประมาณพุทธศักราช 2223 นับได้ก็ราวๆ 300 ปีเศษมาแล้ว มีคนเก่าคนแก่เล่าให้ฟังว่า นายสิทธิ์กับนางเวท ได้เป็นผู้เริ่มก่อสร้างวัดนี้ ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันตั้งชื่อวัดนี้ว่าวัดประสิทธิเวช ตามชื่อผู้ริเริ่มก่อสร้าง ความเป็นมาของวัด และรายชื่อเจ้าอาวาสองค์แรกๆไม่สามารถทราบได้เพราะไม่มีการบันทึกเอาไว้ แต่เท่าที่หลวงพ่อทาอดีตเจ้าอาวาสของวัดนี้ได้บันทึกไว้ก็คือ 1. พระอาจารย์ไม้ 2. พระอาจารย์กุ้ย 3. พระอาจารย์เจียม 4. พระอาจารย์โป้ย 5. พระครูศรัทธาภินันท์ ทาจันทปัญโย นามสกุลผิวอ่อน 6. พระครูประหลัดรายพรหมโชโต นามสกุลขวัญอยู่ 7. พระครูประสิทธิ์ศีลวัฒน์ ปล้องอุตโร นามสกุลยิ้มย่อง 8. พระครูสุทธิศีลคุณ อุดมสุทธสีโล นามสกุลยิ้มย่อง เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน หรือที่ชาวบ้านและลูกศิษย์เรียกท่านว่า หลวงพ่ออุดม
ป้าจ๋า ป้าหนูจะทำยังไง ป้าขอความนะเขาจะได้ถ่ายรูปเดี๋ยวพ่อไว้ดีกว่า
นามเดิมของท่านก็คืออุดมยิ้มย่อง เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2485 ปีมะเมีย เป็นบุตรคนที่สองจากพี่น้องทั้งหมด 6 คนของคุณพ่อโชติคุณแม่เริ่มยิ้มย่อง เกิดณบ้านเลขที่ 6 หมู่ที่ 10 ตำบลบางปรากฏ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก จบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดประสิทธิเวชแห่งนี้ ท่านอุปสมบทณพัทธสีมาวัดประสิทธิเวช เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 เนื่องจากท่านเป็นคนขยันหมั่นเพียร ใฝ่ศึกษา จนสอบได้นักธรรมเอก และได้รับปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้รับตราตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวช เมื่อวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2536 และได้รับตราตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอองครักษ์ และพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นโท ในปีพุทธศักราช 2543 หลวงพ่ออุดม ท่านอุดมไปด้วยเมตตาธรรม พร้อมการปฏิบัติศาสนกิจ และพัฒนาวัดอย่างไม่หยุดยั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการวัดที่รวมตัวกันอย่างเหนียวแน่น แข็งแกร่ง และมุ่งทำกิจกรรม เพื่อชื่อเสียงของวัดอย่างแท้จริง รวมถึงความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชน ชาวบางปรากฏและทั่วสารทิศ
พระรัตนตรัย หลังจากนั้น อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่
เมื่อรับวัตถุมงคลไปตรงนู้นก่อนก็ได้คุณ พี่ ไปที่นู่นก่อนแล้วก็ย้อนมาหาผม
ที่นะครับนำโดยนะครับนายกยักษ์นะครับ ก็จะ คารวะองค์พระอยู่ในขณะนี้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ อีกสักครู่นะครับเมื่อได้ยินสิ่งนี้แล้วขอความกรุณานะครับหลวงพ่อได้นำธรรมชฎาใหญ่นี้สวดด้วยเถิดพุทธานะครับ ก็ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับที่ได้นำ หรือได้หาสิงโตมาช่วยในการทอด 1,250 สายในวันนี้พระราชก็คงจะเสร็จสิ้น เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็คงไปทำการแสดงด้านล่างนะครับ รัศมีบารมีที่ มีตัวก่อนนะครับ ก่อน จากท่านทอดพระกฐินครับ นะครับนี่เป็นการคณะพุทธศักราชอยู่ในขณะนี้ ด้วย
มีญาติโยมมากราบไหว้เป็นหมื่นเป็นแสนคน นะคะในปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ขออนุญาตกราบด้วยน้อมจิตน้อมใจนะคะเราพนมมือดอกลง
ผลงานที่ได้รับการยกย่องมากมาย อาทิ ได้รับการยกย่องให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง2 ปีซ้อน จากกรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการ เป็นอุทยานการศึกษา เป็นลานวัดลานใจ ลานกีฬาเพื่อเลิกยาเสพติด ได้รับรางวัลเสมาธรรมจักรบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคม สาขาสังคมสงเคราะห์ จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หลวงพ่ออุดม มุ่งพัฒนาวัดประสิทธิเวชแห่งนี้ให้เจริญรุดหน้า ทั้งด้านวัตถุและจิตใจ ให้สมกับที่พุทธศาสนิกชนไว้ใจให้ท่านเป็นผู้นำสงฆ์ และนำใจของชาวพุทธไปในทางที่ดี ตามคำสอนของพระพุทธองค์ ในด้านวัตถุก่อสร้างที่เกิดขึ้น ด้วยน้ำพักน้ำแรงแห่งศรัทธา ที่ญาติโยมมีต่อหลวงพ่ออุดม ท่านได้สร้างจนเจริญรุดหน้าให้สมกับคำที่ว่านักพัฒนาจริงๆ ภายใน จัดเป็นเขตพุทธาวาสและสังฆาวาส ตามแผนพัฒนาวัด สร้างโบสถ์หลังใหม่ สร้างกุฏิทรงไทยบนดาดฟ้าตึก สร้างถังน้ำ ศาลาพักร้อน ถมดินขยายบริเวณริมเขื่อนวัด พร้อมศาลาท่าน้ำแบบทรงไทย สร้างวิหารลักษณะทรงไทย สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม ห้องสมุด กุฏิสงฆ์ สร้างศาลาการประเรียน สร้างห้องน้ำห้องส้วมไว้มากมาย พอสำหรับญาติโยมที่มาในแต่ละวันนับพันคน ซุ้มประตูเข้าวัด กำแพงวัด หอระฆังใหม่ มณฑปลักษณะทรงไทยจตุรมุข สร้างศาลาชาปนสถานและเมรุขนาดมาตรฐาน ปรับปรุงสวนหย่อม ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ยืนต้น สร้างพิพิธภัณฑ์บ้านบางปรากฏ ของเก่าชุดลายคราม สร้างโรงครัว ให้พอกับผู้ที่จะมาประกอบกิจกรรมต่างๆในวัด ศาลาอเนกประสงค์หลังใหม่ ป้อมตำรวจ เพื่อความอบอุ่นใจของประชาชน กิจกรรมภายในวัดยังไม่จบสิ้น หลวงพ่อยังคงพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง แม้จะต้องพัฒนาภายในวัดอย่างเต็มกำลังแล้ว หลวงพ่อท่านยังได้ร่วมพัฒนากับชุมชนรอบๆวัดและเขตใกล้เคียงอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างถนน ขุดบ่อน้ำ กิจกรรมภายในของโรงเรียนวัดประสิทธิเวช หรือกิจกรรมต่างๆของชุมชน หลวงพ่อไม่เคยปฏิเสธ รวมทั้งผู้ที่หนีร้อนมาพึ่งเย็น หาทางดับทุกข์ หาสิ่งอันเป็นที่พึ่งทางใจ แก้ไขปัญหาต่างๆให้แก่พุทธศาสนิกชน แนะแต่ทางดีให้เพื่อพบกับความสำเร็จในชีวิต แม้แต่บรรดากรรมการวัด และผู้ที่ปวารณาตัวเป็นศิษย์ผู้รับใช้ใกล้ชิดหลวงพ่อ รวมไปถึงแผนกพ่อครัวแม่ครัว ที่พร้อมจะทำอาหารเลี้ยงญาติโยมอย่างเต็มกำลัง ขนาดลุงปาน อายุ 89 ปี ยังแข็งแรง พายเรือข้ามฟากมาเติมน้ำทุกวัน เพื่อให้หลวงพ่อได้นำไปทำน้ำมนต์รถให้กับญาติโยม ทุกคนทุกฝ่าย ได้ปฏิบัติตามหน้าที่ ตามที่หัวใจศรัทธาอย่างไม่ปริปากบน และมิได้หวังสิ่งใดตอบแทน นอกจากได้รับใช้หลวงพ่ออุดม ผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตา พระครูสุทธิศีลคุณ หรือหลวงพ่ออุดม แห่งวัดประสิทธิเวช ท่านเกิดมาเพื่อเป็นหน่อเนื้อพระศาสดา สืบทอดเจตนาพระพุทธองค์ และยังได้รับใช้แผ่นดินอันเป็นถิ่นเกิด สนองพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน หลวงพ่ออุดม ไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่า ให้ทุกคนที่มาหาท่าน พ้นจากทุกข์ที่มีอยู่ และที่สำคัญ ให้ทุกคนเป็นคนดี เท่านี้หลวงพ่อก็สุขใจแล้ว พระครูสุทธิศีลคุณ หลวงพ่ออุดม เจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวช เจ้าคณะอำเภอองครักษ์ พระครูสุทธิกิจจานุกูล พระครูสะอาดปิยปุตโต รองเจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวช เลขานุการเจ้าคณะอำเภอองครักษ์ พระประหลัดสมบูรณ์ปิยธรรมโม พระต้น ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวช พระสมุสมบูรณ์มหาวีโร พระตึง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประสิทธิเวช พร้อมพระลูกวัดที่มีทั้งพระธรรมและพระวินัย สร้างศรัทธาแก่ญาติโยมเป็นอย่างยิ่ง และเมื่อถึงวันที่ 19 มิถุนายนของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อ บรรดาศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศทุกคน มุ่งตรงยังวัดประสิทธิเวช เพื่อมาแสดงมุทิตาสักการะ พอตกกลางคืน ทุกคนก็ช่วยกันจัดให้มีมหรสพฉลอง เช่น ลิเก ดนตรีลูกทุ่ง
และนี่คือความพร้อมเพรียงด้านหน้าเวที
ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ทุกท่าน
พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ
ก็ขอขอบคุณขอบใจท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ขอให้เลิกละสิ่งทั้งปวงในอบายมุข ทุกท่านเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุข จะได้มีความสุขกายสุขใจ เย็นกายเย็นใจ อยู่ใต้บารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกเมื่อ ขอเดชะพระพุทธรัตน์ขจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์ขจัดมาร ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์ขจัดโรค ให้เสื่อมโศกสูบชนจนเกินไข ขอเดชะพระไตรรัตน์เป็นฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีการ ขอเดชะพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น ให้ทุกท่านภิญโญสโมสร นิราศทุกข์นิราศโรคสถาพร เกียรติขจรเรืองยศหมดทุกคน แม้นท่านหวังสิ่งใดในดวงจิต จงสำเร็จด้วยคุณบุญกุศล แม้นหมู่มารผ่านมาจราจน จงผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร
ลุงยุ้ยลุงยุ้ยลุยสวน ชักชวนชาวเกษตรกร ออกแรงทำกันไปก่อน สิ้นฝนทุกคนพักผ่อน ชาวเกษตรกรสักวันต้องรวย ลุงยุ้ย